ย้ำกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มรอบการทำประมงใหม่ปี 2559 เรือประมงที่จะออกทำการประมงได้นั้น จะต้องมีใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์เท่านั้นนะคะ ซึ่งหากฝ่าฝืนก็จะมีโทษทั้งทางอาญาและมาตรการทางปกครองค่ะ แต่ว่าการดำเนินการของทางกรมประมงในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้น ช่วงนี้พูดคุยกับทางคุณสมโภชน์ กริบกระโทกผู้ตรวจราชการกรมประมง และในฐานะผู้อำนวยการกองป้องกันและต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ตกลงทางเจ้าหน้าที่นี่ดำเนินการทางอาญาทางมาตรการทางปกครองอย่างที่บอกเลยไหมคะสำหรับวันนี้
ครับก็เรามั่นใจว่ากระบวนการที่เดินหน้ามาเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็จะสร้าง ความ มั่นคงทางทรัพยากรสัตว์น้ำให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้ก็เป็นของส่วนรวม แล้วก็เป็นของประชาชนไทยทุกคนนะครับ จำนวนเรือ 10,000 ลำ 10,000 กว่าลำต้นๆเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราได้รับทราบมาว่าทุกจังหวัด สามารถแจกจ่าย สิ่งต่างๆที่จะต้องมอบให้กับเจ้าของเรือหรือไตเรือเนี่ยได้เรียบร้อยหมดทุกจังหวัดแล้วทั้ง 22 จังหวัดชายทะเลนะครับ ฉะนั้น ชาวประมงทุกท่านที่ถือบัตรใบประมง ทำการประมงพาณิชย์เนี่ยก็จะสามารถออกทำการประมงได้อย่างสบายใจ
อืม
อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ถ้าหากว่าเรือลำไหนไม่มีใบอนุญาตเนี่ยค่ะจะมีบทลงโทษยังไงบ้างคะถ้าหากว่าเจอเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าคงจะ ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าเราได้มีการอบรมให้ความรู้กับชาวประมงเหล่านี้ตลอดมานะฮะรวมทั้งวันที่มารับเอกสารเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เตือนกันแล้วก็ชี้แจงกัน
ค่ะ
แต่ในแง่ของกฎหมายก็มีโทษครับมีโทษแล้วก็ในช่วงต้นนี้ก็เราก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าก็ขอให้ตรวจแล้วก็ชี้แจงให้เขาให้เหตุผลให้
ค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนว่ามันเหตุผลอะไร เพราะว่าบางทีบัตรประจำตัว บัตรที่แทนใบอนุญาตทำการประมงเนี่ยก็สามารถพกได้
ค่ะ
ไอ้ฉบับจริงก็เก็บไว้ที่บ้านได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าทราบว่าวันนี้ทางประมงจังหวัดทั้ง 22 จังหวัดนะคะ จะมีการไปซักซ้อมทำความเข้าใจกับชาวประมงก่อนที่จะออกเรือด้วยนะคะค่ะ
ถูกต้องครับเป็น ข้อสั่งการของ ท่านอธิบดีกรมประมงนะครับ
ค่ะ
ที่จะให้ประมงจังหวัดทั้ง 22 จังหวัดชายทะเลเนี่ยได้ทำความเข้าใจนะครับกับทางสมาคมและก็ชาว
ค่ะ
ค่ะ
ประมงอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อให้มีความชัดเจนและมีความเข้าใจว่าต่อไปนี้ 1 เมษายนเป็นต้นไปท่านจะทำการประมงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะแต่มันจะมีส่วนหนึ่งค่ะที่เขายังทำบัตรไม่ทันนะคะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะยื่นอุทธรณ์แล้วได้ใบอนุญาตมาภายหลังไหมคะ
กระบวนการอย่างนี้ผมอยากจะเสนอแนะให้ไปทางให้ผ่านทางสมาคมประมงท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ว่าเขามีเหตุผลอะไรที่ยังตกหล่นอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ผ่านทางสมาคมประมงท้องถิ่น แล้วก็ผ่านไปทางสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อจะได้ ไปดูเหตุดูผลกันนะครับแต่คิดว่าคงจะมีน้อยมากครับ
อืม
เพราะว่าเราประชาสัมพันธ์ค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
แล้วก็สื่อมวลชนต่างๆ ก็ช่วยเรา กระจายข่าวมาโดยตลอด
ค่ะแต่หมายถึงว่ายังมีโอกาสแล้วก็สามารถยื่นเรื่องได้อย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็
อยากจะให้บอกรายละเอียดตรงนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
การยื่นเรื่องเนี่ยแต่ว่าก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการว่าจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
แต่กรณีนี้ค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาได้พูดคุยกันกับนายกสมาคมการประมงประจำจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ยอมรับนะคะว่ามีปัญหาอยู่บ้างบางส่วน
ครับ ครับ
เราจึงได้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยฝากคำถามมายังกรมประมงด้วยนะคะไปติดตามฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของทุกจังหวัด 22 จังหวัดเลยว่า ออกมาแล้วตอนที่ได้รับใบอนุญาตทำประมงก็ดีใจนะครับเรือจะได้ออกไปทำประมงได้ทุกลำนะครับแต่พอมาติดเงื่อนบังคับตรงที่ว่า 220 วันเนี่ยนะครับแต่ละเครื่องมือเนี่ยได้รับผลกระทบมากมายนะครับว่าจริงๆแล้ว 220 วันเนี่ยชาวประมงไม่สามารถอยู่ได้นะครับที่อยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะว่าน้ำมันมันถูกนะครับถ้าน้ำมันมันแพงเนี่ยคงจะต้องจอดกันหมดนะครับไม่สามารถออกไปทำประมงได้อีกส่วนหนึ่งก็กระทบเกี่ยวกับเรื่องแรงงานนะครับว่า มีการบังคับใช้แรงงานให้จดทะเบียน ต่อทีเดียว2 ปีอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งที่ว่าออกมาแล้วประมงทำประมงได้ปีละ220 วัน แล้วจดทะเบียน2 ปีเนี่ยมันก็เพิ่มค่าใช้จ่ายเข้าไปอีกนะครับแล้วแรงงานภาคประมงทะเลก็รู้อยู่แล้วนะครับมันลื่นไหลตลอดไม่เคยอยู่กับเราได้ถึง 2-3 เดือนด้วยซ้ำนะครับก็ต้องเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้สมาชิกชาวประมงก็ กระทบตรงนี้นะครับแล้วก็กลัวปัญหาตรงนี้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับตรงนี้ก็มีหลายๆจังหวัดก็ทำเรื่องเข้าไปถึงกระทรวงแรงงาน กระทรวงกรมจัดหางานอยู่
นั่นก็เป็นเสียงของคุณกำจรมงคลตีลักษณ์นายกสมาคมการประมงสมุทรสาครนะคะประเด็นแรกที่พูดคุยกังวลเรื่องเกี่ยวกับการทำประมงปีนี้
ค่ะ
เครื่องมือที่ว่านี้ก็มีอวนลากนะครับอวนล้อมแล้วก็ปลาจับปลากระตัก3 ชนิดเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราจำกัดไว้220 วันเนี่ยนะครับก็มีเหตุผลทางวิชาการในเรื่องของปริมาณสัตว์น้ำ ที่เพียงพอที่จะให้จับได้
ค่ะ
เราส่วนหนึ่งก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องหยุดเรือนะ
อืม
ถ้าเผื่อมีบางส่วนที่จะต้องเพิ่มจำนวนวันเข้าไป เพิ่มมากกว่านี้บางส่วนอาจจะต้องหยุดเรือก็ได้
ค่ะ
บางไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ในระบบได้ก็เป็นการแบ่งปันทรัพยากรให้กับพี่น้องชาวประมงร่วมชาติในจังหวัดต่างๆได้
ค่ะ
ทำการประมงพร้อมๆกันนี่ประเด็นที่1นะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2ก็คือว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราเริ่มมาตรการการใช้ทรัพยากรมานำในการบริหารจัดการเนาะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการทดลองอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็อาจจะต้องรบกวนทางพี่น้องชาวประมงนิดนึงว่า ปีนี้เราก็ศึกษาไปด้วยเก็บข้อมูลไปด้วยนะครับในโอกาสต่อไปเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เราจะสามารถเพิ่มด้วยมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริหารจัดการการที่จะปิดอ่าวเนาะการที่จะคุ้มครองพ่อแม่วางไข่หรือว่าจะมีการทำปะการังเทียม
ค่ะ
มาตรการต่างๆที่พี่น้องชาวประมงร่วมกับทางภาครัฐทำเนี่ยก็อาจจะเป็นการส่งเสริมให้สัตว์น้ำมันมากขึ้น
อืม
ปีต่อไปค่า MSY มากขึ้นเราก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะขยายระยะเวลา ให้พี่น้องชาวประมงที่ใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะจับได้มากเนี่ยได้เพิ่มวันขึ้นนะครับก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขออนุญาตว่าอดทนอีกนิดหนึ่งนะครับ
นะคะนั่นก็คือปริมาณจับสัตว์น้ำสูงสุดถูกต้อง
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ไหมคะที่จะเอามาเป็นตัวตั้งแล้วก็จะค่อยๆแบ่งสรรกันไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมีการกำหนดจำนวนวันค่ะ
ในส่วนของประเด็นแรงงานนะคะที่ก็มีความกังวลเช่นเดียวกันนะคะ
คือในส่วนของแรงงานเนี่ยเท่าที่จริงๆก็จะเป็นเรื่องภารกิจโดยตรงของกระทรวงแรงงานนะแต่ว่าเท่า
ค่ะ
ค่ะ
ที่ศึกษามาแล้วก็เท่าที่ติดตามอยู่ก็เป็นเรื่องของแรงงานในภาคประมงนะ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่2กลุ่มฮะกลุ่มหนึ่งก็มาถูกต้องโดยตลอดเลยนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะหมดอายุในวันที่31มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เขาก็จะต่อให้นะฮะกลุ่มนี้ที่ต่อให้ก็จะตั้งแต่1เมษาไปถึง31กรกฎาคมท่าน
เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปนายจ้างก็ไปช่วยดำเนินการแทนลูกจ้างก็ไปต่อ
ก็4 เดือน
ใช้เวลานี้ช่วงตั้งแต่1เมษาถึง31กรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
ไปต่อกลุ่มนี้เขาจะต่อให้ถึง2ปี
ค่ะ
มีอายุการทำงานได้2ปีในช่วง2ปีนี้ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ยังอยู่นอกระบบอยู่ยังมาแบบไม่ถูกต้องนะฮะกลุ่มนี้จริงๆแล้วเขาหมดอายุการต่อเนี่ยตั้งแต่ เท่าที่จำได้ใน30มกรา
ค่ะ
ค่ะ
30มกราเขาก็ต่อไปให้วันนี้ได้รับทราบว่าต่อไปถึง31กรกฎาคมนะครับก็ขยายไป
ค่ะ
กลุ่มนี้เมื่อขยายแล้วผู้ประกอบการนำลูกจ้างหรือว่านำแรงงานไปดำเนินการแล้วเนี่ยจะมีอายุให้1ปีก่อน
อืม
ก็คือหมายถึงว่าท่านยังมาไม่ถูกเนาะก็เอาไปปีนึงก่อนที่มาถูกแล้วก็เป็น2ปีก็จะค่อยๆพัฒนาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ทางผู้ประกอบการเมื่อกี้บอกว่าคือเป็นต้นทุนของการดำเนินการเพราะว่า จับปลาได้แค่220วันแต่ต้องจ่ายค่าจ้างตลอดทั้งปีนะคะ1ปีถึง2ปี
ครับ
ค่ะค่ะตรงนี้มันมีโอกาสที่จะไปเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้ไหมคะเพราะว่าแรงงานประมงค่อนข้างหมุนเวียนสูงทีเดียว
ครับก็ขออนุญาตรับข้อนี้ไปพิจารณาเนาะต้องเสนอหน่วยงานที่
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องรวมทั้งสปมผ.ที่
ค่ะ
เป็นผู้ประสานงานหลักของเรานะ
ค่ะ
ก็ควรจะนำประเด็นนี้เข้าไปจริงๆแล้วผู้ประกอบการ ก็เป็นส่วนหนึ่งของสปมผ.นะก็เป็นคณะกรรมการอยู่ก็สามารถหยิบยกเสนอไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทางกรมประมงเราก็จะช่วย พิจารณาร่วมกันนะฮะในประเด็นของแรงงานนี้แรงงานที่ผมว่านี่เป็นแรงงานทั้งเป็นแรงงานประมงที่อยู่ในเรือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แรงงานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่แปรรูป
เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมประมงทั้งหมดนะคะ
สินค้าที่ต่อเนื่องด้วยนะครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะผอ.คะถามสุดท้ายนะคะถามอีกคำถามหนึ่งตั้งแต่แก้ไขปัญหามานะคะแล้วผอ.ดูเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะมีเรื่องไหนที่ยังคงเป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นเรื่องที่ยังคงค้างคาในการแก้ไขอยู่คะ
ครับก็อยากจะยกสัก 2-3 ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยคนสงสัย
ขอสั้นๆนะคะค่ะ
เรื่อง MSY
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่าจับสัตว์น้ำที่ยั่งยืนเนี่ยปริมาณสัตว์น้ำที่จะให้จับได้เนี่ยจริงๆคนยังไม่ค่อยเข้าใจมันเป็นเรื่องงานวิชาการค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ยืนยัน
มีหลักเหตุผลยอมรับ
ขอ
ค่ะ
ให้มั่นใจเลยครับว่า งานด้านนี้เป็นงานวิชาการของกรมประมงที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ไม่ต่ำกว่า 30 ปี
ค่ะ
ค่ะ
ทำมาก่อนผมเข้ารับราชการด้วยซ้ำไปเป็นงานวิชาการชิ้นเดียวที่กรมประมงทำมาโดยตลอด
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องไปเนาะแต่เรื่องนี้ทำมาโดยตลอดก็ขอให้มีความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่อง
ประเด็นต่อไปค่ะ
MSY นี่เรามีการชี้แจงมาโดยตลอดนะวันนี้ก็จะมีการชี้แจงกับชาวประมงที่จังหวัดสมุทรสาครด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่2ก็คือเรื่องพรก 2558 เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่
ค่ะ
ชาวประมงก็คงยังไม่ค่อยได้ศึกษารายละเอียดนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญขณะเดียวกันเรากำลังจะทำตอนนี้เราทำคู่มือของเจ้าหน้าที่ไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เรากำลังทำคู่มือประชาชน
อืม
อืม
คู่มือกับชาวประมงเนาะถ้าเป็นผู้ประกอบการเรือต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกแปรรูปต้องทำอะไรบ้างกำลังทำคู่มืออยู่ฮะเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้
จะได้สร้างความเข้าใจนะคะ ค่ะ
อืม
เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่3ก็คือเรื่องการช่วยจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา
ค่ะ
จาก 4,000 กว่าลำที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการออกเรือเมื่อเปลี่ยนชื่อบ้างเป็นมรดกบ้างพ่อตายแม่ตายบ้างอะไรพวกนี้เหลืออยู่ไม่ถึง200 ลำ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ร่วมกับสปมผ.ที่จะผลักดันแก้ไขก็ชี้แจงให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
บอกว่ามาตรการนี้ส่งผลให้